สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดชุดเซตนะคะ เป็น EP ที่ 438 หรือ 438 นะคะ 1 เซตจะมี 3 กระถางนะคะ ราคา 240 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตก็จะเป็นลูกไม้ วันนี้มีทั้งลูกไม้และไม้มีชื่อเป็นบางเซตเนาะที่เป็นกระถางใหญ่นะคะ มีตั้งแต่กระถาง 5 5.5 กระถาง 6 นะคะ 1 กระถาง แล้วก็อีก 2 กระถางเป็นกระถาง 4 นิ้วนะคะ ไม้ตัวไหนมีชื่อปูก็จะให้ป้ายชื่อไปนะคะ ส่วนตัวไหนไม่มีชื่ออย่างตัวเนี้ยเป็นลูกไม้นะคะ ก็จะไม่มีป้ายชื่อเนาะ กระถางใหญ่ก็จะเป็นลูกไม้ที่ไม่มีป้ายชื่อนะคะ เป็นลูกไม้เมล็ด คะกับชิ้นผ่าบ้างเป็นบางเซตนะคะ 3 แถม 4 นะคะ แถมที่ 1 ที่ 2 ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นออสโมโคสคู่กับ ฆ่าเชื้อรานะคะ อันนี้แถม 1 แถม 2 เนาะ ส่วนแถม 3 แถม 4 ก็จะเป็นงานหัวนะคะ มี 2 หัวนะคะ งานหัวก็เป็นงานห่อตุ้มกระดาษทิชชู่นะคะ ส่วนตัวไหนเป็นงานกระถางก็ส่งแบบทั้งกระถางให้นะคะ 3 แถม 4 นะคะ 240 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ หรือท่านไหนสะดวกสแกน QR code ก็สามารถสแกนข้างล่างซ้ายมือเข้ามาสอบถาม หรือสั่งซื้อกับปูได้เลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อก็แจ้ง EP เนาะ EP ที่ 438 นะคะ แจ้งสำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลนะคะ ก็บวกเพิ่ม 15 บาท 1 เซตก็จะเป็น 255 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 15 กรกฎานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 16 กรกฎานะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของแต่ละเซตกันเนาะ เซตที่ 1 ตัวนี้เป็นลูกไม้ชิ้นผ่า น่าปูไม่แน่ใจว่าเป็นหน่อไหมที่เอามาปลูกนะคะ แต่มี 2 ต้นในกระถาง ตัวเนี้ย ผ่าแล้วได้ลูกแล้วก็หน้าตรงตามแม่เลยนะคะ นี่ มี 2 ต้นในกระถาง เป็นออกเป็นด่างขาวด่างเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ 2 ต้นในกระถางเลย กระถางที่ 1 2 ตัวนี้จะเป็น กิติมาเจจิรานะคะ ดูต้นแม่ที่ไม่เชิงต้นแม่หรอกต้นที่มันยุบแล้วปูเอาไว้นอกตู้นะคะ ขึ้นมาใหม่คือสวยมาก อันนี้เป็นลายหินอ่อนนะคะ โตเต็มที่ก็จะมีสีชมพูเข้ามา 2 นะคะ ส่วน 3 ตัวนี้ขึ้นต้นแม่ให้ดูนะคะ เป็นอัสดงชงโคนะคะ เป็นไม้นี่สวยเลย เขาไม่ได้ด่างเต็มใบนะคะ จะด่างเนี่ยแค่ขอบๆอย่างเนี้ย เดี๋ยวดูต้นแม่ได้เลยนะคะ มันก็ไม่เชิงว่าขอบนะก็ด่างเยอะอยู่ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ อัสดงชงโคนะคะ แถม 1 แถม 2 ก็ออสโมโคสเนาะ แถม 3 แถม 4 ตัวนี้ก็ 1 ตัวนี้จะเป็นกินรีไร่รำ เนี่ยมันพันกันโอ้ย กินรีไร่รำนะคะ ไม้ใบหอกกัดสีชมพูของที่สวนหัว เกินนิ้วโป้งนะคะ ส่วน 2 ลูกไม้หน้าเข้มๆ หัว นี่นะคะ อันนี้เป็นของเซตที่1นะคะ ดูเซตเผื่อสักเซต2เซตเนาะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วนะคะ เซตต่อไปเซตที่2ตัวนี้ปูไม่แน่ใจว่ามันเป็น น่าจะเป็นงานเจาะหัวแหละเนี่ย มันขึ้นมา4มุมแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นบอนกาบเนี่ย มันออกด่างๆมาแบบนี้ มี4ต้นเลยนะคะ ไปถึงก็พัก 2-3 วันก็เปลี่ยนขึ้น8ได้เลยนะคะ จะฟอร์มสวยมาก เพราะนี่มันเบียดกันอยู่ในกระถาง 5.5 เนี่ย 1นะคะ 2กิติมาเจจิรานะคะ 2 3ไม้เหลืองพรพุทธะ สวยๆเลย แถม3แถม4ตัวนี้จะเป็น อันนี้เอานี่ก่อนนางกิรินีนะคะเนี่ยขอบแอบอาจจะแผงหรือเปล่าแอบติดด่างมานิดๆนางกิรินีเทวีนะคะ ตับนางสงกรานต์นะคะนี่ แถม3เนาะส่วนแถม4อันนี้ให้1นับ2ก่อนมันร่วง พอดี ใบมันยาวปุ๊กก็เลยเด็ดออกแล้วเดี๋ยวมันก็จะงอกเนาะตัวนี้จะเป็นปีกหงนะคะ ให้1ให้2นับ1เนี่ยมันปีกหงเนี่ย นี่นะคะ เป็นของเซตที่2นะคะ เซตต่อไปเซตที่3ตัวนี้เป็นลูกไม้ชิ้นผ่า แบ่งออกจากสวนไปแล้วหลายต้นเหมือนกันนะคะนี่ค่ะพาไปดูใบใหม่ นี่สวยมาก ไปถึงก็พัก 2-3 วันอัพขึ้น8ได้นะคะ ไม้ตัวนี้สวย 1 2มนบางแสนดูใบใหม่แบบ ป้ายสวยมากนะคะ มนบางแสนนะคะ เป็นไม้ใบแข็งก้านแข็ง3ตัวนี้จะเป็นสีเฤกษ์งามนะคะ เดี๋ยวดูต้นแม่ที่ขึ้นให้ได้เลย ตัวนี้ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะ สีฤกษ์งามนะคะ แถม3แถม4ตัวนี้เทพราชานะคะ กาบหายนะแต่เขาเป็นบอนกาบนะคะ กาบด่างนะคะ เทพราชานะคะ1 3 4ตัวนี้วันพฤหัสตับวันนี่นะคะ เป็นของเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4เป็นไม้มีชื่อ กระถางใหญ่นะคะ เป็นไม้มีชื่อ แป๊บนึงนะคะ พอดีงานหัวมันหล่น4กระถางที่1ตัวนี้เป็นเทพโสธรเนี่ย ดูเทพโสธรสวยมาก อยู่ในกระถาง 5.5 สวย เป็นบอนกาบกัดสีชมพูแบบนี้ สีแบบอ่อนๆ ไม่เข้มมากนะคะ สวย 1นะคะ 2หนุมาน ประสานกายนะคะ ลิงน้อยนี่ ป้ายทุกใบเลย 2 3ชายชน ดูหลอดใหม่แป๊ดมาเลย นี่นะคะ แถม3แถม4แถม3นี่เป็นสูตรปรารถนา อันนี้ให้2นับ1เช่นกันนะคะ อันนี้มันกำลังแทงขึ้นเนาะ ตอนปลูกในกระถางอะปลูกคู่กัน อันนี้มันยุบนะคะ ยุบแล้วขึ้น ให้2นับ1ส่วน4ตัวนี้เป็นลูกไม้เนี่ย ดูหน้าเข้มๆนี่นะคะ อันนี้หัวลูกไม้ เซตนี้ได้3หัวนะคะ เซตที่4นะคะ เซตต่อไปเซตที่5ก็ไม้มีชื่อเป็นพระนางสุจิตราเนี่ยเห็นไหมใบใหม่ๆออกมาคือเขากัดจะกัดเป็นสีนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเนี้ยทิ้งใบไปใบใหม่ๆมาเขาจะกัด เยอะกว่านี้ เขาเรียกว่าเป็นแดงอมส้มไหมพระนางสุจิตราเนี่ย สวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ1 2อัสดงชงโคเนี่ยโอ้โห สวยมาก ด่างทุกใบเลย ตามที่เขาลงเหมือนเขาบอกมันเป็นไม้ป้ายเนี่ย ดูสวยมาก3มนบางแสนนะคะมนบางแสนนี่ ส่วนแถม4แถม5แถม4ตัวนี้ นี่ เป็นกินรีไร่รำ อันนี้มันไม่เชิงแผงเด้อเนี่ยใบใหม่ออกมามันก็ออกเป็นทรง กินรีไร่รำแล้วนี่นะคะ หัวก็ประมาณนิ้วโป้ง แถม4เงินแสนนะคะเงินแสนนี่หัวใหญ่ใหญ่เบอร์ อันนี้จะเป็นของเซตที่5นะคะ เซตต่อไปเซตที่6นะคะจะเป็นลูกไม้เมล็ดอันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดเลย ดูทรงใบสวยมาก กระถาง6นิ้วนะคะ นี่ เป็นอันนี้สีชมพูแบบนี้นี่2ตัวนี้จะเป็นอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะชื่อเต็มเนาะเรียกสั้นๆก็อุทยานหลวงนะคะเนี่ยอุทยาน ไม้ป้ายเหลือง ดูไซส์ก่อนตัดสินใจซื้อนะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ2ส่วน3ตัวนี้เป็นลูกไม้ ชิ้นผ่าเป็นบอนกาบ ปูไม่แน่ใจว่าปูถ่ายต้นแม่ก่อนปูจะผ่าไว้ไหมนะคะแต่คือสวยมาก โตเต็มที่กัดอ่ะมันจะกัดพื้นออก เป็นแบบชมพูจางๆอ่ะเหมือนตัวไหนนะ เหมือนเพชรสีปทุมอ่ะถ้ากัดน่าจะกัดเป็นแบบนั้นเดี๋ยวปูไปหาดูต้นแม่ก่อนแต่รับรองว่าสวยแน่นอนอันนี้เพิ่งเอามาแบ่งต้นเดียวอยู่นะคะลูกไม้ตัวนี้ ส่วนแถม3แถม4แถม3ตัวนี้จะเป็นวันศุกร์นะคะเนี่ย วันศุกร์ก็อาจจะเล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึงนะคะวันศุกร์แล้วก็4ตัวนี้จะเป็นพญาสุรเสนนี่ยุบแล้วขึ้นหน้าสวยมาเลย แม่หนึ่งลูกหนึ่งหัวใหญ่อันนี้เป็นของเซตที่6นะคะ เซตต่อไปเซตที่7ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ ไม่แน่ใจว่าแยกหน่อมาไหมเนี่ยแต่ด่างสวย ที่จริงมันมี3ใบแหละ อีกใบมันโน้มลงอ่ะ มันตั้งไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยเอาออก เหมือน ใบอ่ะจะคล้ายๆกับ พวก งามวงวานนะคะ เนี่ยด่าง แต่ไม่ใช่งามวงวานเด้อนี่ แต่สวยแน่นอนนะคะ1 2เดี๋ยวขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะ ตัวนี้เป็น ปักษาพายุพักขายดีมากนะคะ จัดเซต แล้วก็ซื้อต่างหากอีกนะคะ มี2ต้นในกระถาง ตัวนี้บอกได้เลยปลูกเป็นฟอร์มกอสวย 3ตัวนี้เป็นพลอยอัคนีนะคะ นี่สวยมาก ไปถึง 2-3 วันก็เปลี่ยนดินนะคะ เริ่มหนักแล้วแหละ นี่นะคะ ด่างสวยมาก ขึ้น8ก็ได้นะคะ นี่ ส่วนแถม3แถม4แถม3จะเป็นนี่ รวยล้นฟ้าไทย รวยล้นฟ้าไทยนะคะ หัวเกินนิ้วโป้งไปเยอะ4ตัวนี้หัวใหญ่มาก เป็น กุมภาพันธ์นะคะ กุมภาพันธ์แก่จะจัดได้แดดก็เนี่ย เหมือนแมงมุมเลยนะคะ มันจะเห็นชัดมากกับกระดูกเขาเนาะ นี่นะคะ เป็นเซตที่7นะคะ เซตต่อไปเซตที่8ก็เป็นลูกไม้เมล็ดนี่ ดูแรกๆเขาน่ะสวย ใบใหม่ๆมาก็สวยนะคะ นี่ดู ลูกไม้เมล็ดนะคะ1 2เป็นดาราประกายแสง อันนี้เป็นดารานพรัตน์ อันนี้ดาราประกายแสงเนาะ บางท่านรู้จักอยู่แล้ว ก็เพิ่งเอามาแบ่งเหมือนกันนะคะ นี่1นะคะ เอ้ย2 3ตัวนี้จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่าด่างๆเลยนี่ ด่างทุกใบแหละนี่ นะ อันนี้เป็นลูกไม้ชิ้นผ่า อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ แถม3แถม4แถม3ตัวนี้ปึ๊บมันติด แถม3ตัวนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าจดทะเบียนหัวก็ประมาณนิ้วโป้ง ศิลาหุ้มทองนะคะ4ตัวนี้ให้2นับ1เป็นยักษ์ตรีชดาตัวนี้กัดพื้นก็จะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆเหมือนกันกัดเยอะกว่านี้กัดสุดกว่านี้นะคะ ให้2นับ1เซตนี้ได้3หัวนะคะ เป็นเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9เป็นไม้มีชื่อเป็น นายทองเหม็นนี่ มี แม่1ลูก2เนี่ยเป็นกอขึ้นละ นี่นะคะนายทองเหม็นนะคะ1สวย2สีเลือกงามนี่ ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะ สีเลือกงาม3ตัวนี้จะเป็นดารานพรัตน์นะคะนี่ ดารานพรัตน์ แถม3แถม4แถม3ตัวนี้จะเป็นเงินแสนนี่ หัวนะคะเงินแสนแถม4ก็ นารีบุรพานะคะนี่คือหัวนารี ตัวนี้ให้3หัวนะคะตัวนี้เป็นลูกไม้ ได้3หัวเลยเป็นของเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10เซตสุดท้ายนะคะจัดมาให้10เซตตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ น่าจะเจาะหัวแต่ปูไม่แน่ใจเนี่ยมันออกชิดริมนะคะ ก็คล้ายๆกับตัวพวกเจ้าปอแก้วนะคะเนี่ยสวย ดูใบใหม่ๆออกมาคือแบบเปิดมาสวยมากนะคะ1 2ตัวนี้จะเป็นแม่ฟ้าหลวง อาจจะไม่แผงแหละเดี๋ยวโตขึ้นก็จะเป็นหน้าแม่ฟ้าหลวงนะคะเนี่ย แม่ฟ้าหลวงนะคะ2 3บัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์อันนี้ใบใหม่ล่าสุดบัวสวรรค์นะคะ3แถม3แถม4แถม3ตัวนี้เป็นกินรีร่ายรำไม้ใบหอก นี่เกินนิ้วโป้งนะคะแถม4ตัวนี้จะเป็นสูตรปรารถนา ให้2นับ1นะคะเนี่ยให้2นับ1เดี๋ยวชุบดูน้ำก่อนเนี่ย2นับ1ก็เป็น3หัวนะคะเป็นของเซตที่10สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีชุดเซตมาแบ่งปันทั้งหมด10เซตปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ